เบลล่าบริจาค 1 ล้านช่วยน้ำท่วมปัตตานี สวยทั้งกายสวยทั้งใจ แฟนๆชื่นชมรัวๆ ความสวยใจดีของนางเอกเบลล่าราณี กับสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้ของประเทศไทย อีกหนึ่งจังหวัดที่ได้รับผลกระทบนั่นก็คือปัตตานี ล่าสุดบุ๋มปนัดดาก็ลงพื้นที่ถึงปัตตานีเรียบร้อยแล้ว ในนามองค์กรมูลนิธิองค์กรทำดีที่ช่วยเหลือสังคมของบุ๋มปนัดดา แถมล่าสุด 8 ธันวาคม 2567 เฟซบุ๊กของบุ๋มปนัดดา อัปเดตว่านางเอกสาวคนสวยเบลล่าราณีแคมเปญได้โอนเงินบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมจังหวัดปัตตานี 1 ล้านบาท บุ๋มปนัดดาลงผ่านเฟซบุ๊กรูปภาพของเบลล่าราณีพร้อมสลิปการโอนเงิน และระบุข้อความอีกว่า และก็เป็นอีกครั้งที่น้องเบลล่าราณีได้บริจาคผ่านมูลนิธิองค์กรทำดีจำนวน 1 ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยชาวใต้ โดยน้องแจ้งว่าอยากให้พี่บุ๋มส่งมอบให้โรงพยาบาลหนองจิกจังหวัดปัตตานี 500,000 บาท เพราะเห็นใจโรงพยาบาลและคนในพื้นที่ น้องทั้งสวยน่ารักมีเมตตา ถึงได้ครองตำแหน่งขวัญใจคนไทยมาตลอด เพราะคุณงามความดีของน้อง ขอบคุณแทนชาวบ้านนะคะ ตอนนี้พี่บุ๋มมาถึงปัตตานีเรียบร้อยแล้ว เรียกว่าหลังจากที่แม่บุ๋มเผยโพสต์ออกไป แฟนๆต่างร่วมอนุโมทนาสาธุ ขอบคุณแทนคนใต้ชาวหนองจิกขอบคุณค่ะ สวยทั้งกายและใจค่ะ แม่บุ๋มมาเองเหรอคะ ขอบคุณแทนชาวใต้ค่ะ สุดยอดมากค่ะ บางก็บอกสวยงามทั้งกายใจขออนุโมทนาสาธุค่ะ ขอบคุณแทนคนใต้นะคะ คนสวยใจดี ขอบคุณแทนคนใต้ทุกคนนะคะ สาธุ ขอบคุณแทนผู้ประสบภัยค่ะ ชาวใต้ทุกคนขอบคุณค่ะ เรียกว่าหลากหลายความคิดเห็นค่ะ ชื่นชมรัวๆความน่ารักใจบุญใจดี ของนางเอกสาวคนสวยเบลล่าราณี หลังจากเจ้าตัวบริจาค 1 ล้านบาท เพื่อส่งต่อไปช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมทางภาคใต้นั่นเองค่ะ